สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว สุทิน ซัดประยุทธ์ ใช้อารมณ์ บดบังเนื้อหาสาระ วิกรมโพสต์ มีอำนาจไม่ได้แปลว่ามีสิทธิพิเศษ ที่รัฐสภา นายสุทิน คลังแสง สส.มหาสารคาม พรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานวิปฝ่ายค้าน กล่าวถึงการอภิปรายพรก.กู้เงิน 5 แสนล้านบาท เมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาว่า พอใจการทำงานของสมาชิกฝ่ายค้าน ที่ชี้ให้เห็นถึงปัญหา วินัยการเงินการคลัง หรือช่องทางที่จะทำให้เกิดการทุจริต และที่ทุกคนเป็นห่วงคือ เกรงว่าการนำเงินมาใช้ไม่เกิดประโยชน์ และไม่ตอบโจทย์การแก้ปัญหาโควิด -19 และเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นการกู้เงินที่ไม่มีแผนงาน เป็นเช็คกระดาษเปล่า ที่น่าผิดหวังคือการตอบคำถามของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ใช้อารมณ์บดบังเนื้อหาสาระ ซึ่งมองว่าคำพูดของนายกตีความได้ว่าข่มขู่สมาชิก ทั้งที่เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิด นายกจะต้องระมัดระวังให้มาก หากใช้คำพูดข่มขู่เช่นนี้ ก็เป็นการคุกคามสิทธิเสรีภาพประชาชน เพราะหากสสกลัวคำขู่ก็ไม่กล้าทำงาน ประโยชน์ของประชาชนก็จะเสียไป จึงขอตำหนินายก เพราะในอดีตไม่เคยมีนายกคนใดใช้คำพูดข่มขู่สมาชิกเช่นนี้นายสุทินกล่าวว่าวันนี้จะเป็นการอภิปรายสรุปโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.น่านพรรคเพื่อไทย หลังจากอภิปรายเสร็จจะเป็นการลงมติ ซึ่งสมาชิกบางส่วนมีการพูดคุยกันว่าอาจจะขอยื่นเรื่องให้มีกลไกในการตรวจสอบงบประมาณก้อนนี้ ซึ่งมีความเห็นเป็นสองส่วนว่าจะใช้คณะกรรมาธิการวิสามัญชุดที่ตรวจสอบเงิน1ล้านล้านบาทอีกส่วนคิดว่ากมธ.ชุดนั้นค่อนข้างล้มเหลว การตรวจสอบถูกขัดขวาง และการทำงานในชุดนั้นค่อนข้างมีปัญหา ควรจะตั้งชุดใหม่ขึ้นมา แต่กระบวนการจะเกิดขึ้นหลังจากพรก.ฉบับนี้ผ่านหรือไม่ และพรก.ฉบับนี้ยังต้องผ่านการพิจารณาของสว.อีกครั้งหนึ่ง ด้านนายวิกรม กรมดิษฐ์ นักธุรกิจและนักเขียนชาวไทย ได้โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความว่า เช้านี้เพื่อนส่งรูปนี้ เคยเห็นมาก่อนแล้ว มาพร้อมข้อความนี้ นายกสิงคโปร์กำลังยืนต่อคิวซื้อไก่ทอด น่าจะเป็นบทเรียนในด้านการอ่อนน้อมถ่อมตนที่ดี ให้อีกหลายคนที่จำเป็นต้องฝึกให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน อยากให้ผู้นำไทยต่างๆ ได้เห็นรูปนี้บ้าง มีอำนาจไม่ได้แปลว่ามีสิทธิพิเศษ หวังว่าภาพดีๆอย่างนี้จะมีโอกาสมาเกิดที่เมืองไทยบ้าง จึงไม่แปลกที่สิงคโปร์เป็นประเทศที่เจริญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกไปแล้ว นายวิกรมโพสต์อีกว่า ผมประทับใจสิ่งที่เห็นนี้มากๆๆๆ และหวังว่าจะมีโอกาสมาเกิดที่เมืองไทยกับผู้นำบ้านเราบ้างสักวันหนึ่ง ไม่มีอะไรที่คนไทยจะทำไม่ได้ เป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยากเลย ต้องทำจากใจจริงๆด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ